เช็คดวงเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ของแต่ละราศีจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปลองฟังกันดูค่ะ ราศีมีน มีงานเข้ามาแบบไม่หยุดหย่อน อาจได้ไปทำงานใหม่ๆ หรืออาจได้รับมอบหมายงานที่คุณไม่ค่อยมีความชำนาญสักเท่าไหร่ค่ะ จึงทำให้ช่วงนี้คุณดูไม่มีความสุขในการทำงาน สำหรับคนที่ว่างงานอยู่ คุณอาจจำใจไปทำงานในสิ่งที่คุณไม่ชอบด้วยความไม่เต็มใจ ซึ่งทำให้คุณเครียดยิ่งกว่าเดิมค่ะ การเงินของคุณ คุณวางแผนการเงินมาอย่างดี แต่ก็ไม่วายที่จะมีค่าใช้จ่ายเข้ามารุมเร้า อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ในบ้าน หรือสิ่งที่จำเป็นต้องจ่ายไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทำให้ช่วงนี้คุณต้องพยายามอย่างหนักที่จะทำให้สามารถใช้เงินได้อย่างคล่องมือ คนโสดจะเป็นช่วงที่คนในอดีตแวะเวียนวนมาค่ะ อาจทำให้ได้กลับมาทักทายหรือพูดคุยหลังจากที่ไม่ได้คุยกันมานาน สำหรับคนที่มีแฟนแล้ว คุณและคนรักเริ่มที่จะมองการไกลในเรื่องของอนาคตมากขึ้น มีการคุยที่จะพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์ ทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่ความรักของคุณทั้งคู่จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ เรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของอาหารการกิน ควรกินอาหารให้ตรงเวลา ไม่กินอาหารแสลง ไม่เช่นนั้นอาจมีปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะได้ค่ะ